สำหรับคลิปนี้นะครับครูจะสอนการลงชื่อเข้าใช้ในระบบนะครับ สำหรับการลงชื่อเข้าใช้ในระบบนะครับ ก็เพื่อที่จะสามารถใช้ระบบได้อย่างเช่น การส่งอีเมล การส่งงานนะครับ หรือการอัพงานไปเก็บที่ไดรฟ์นะครับ นักเรียนสามารถทำได้ดังนี้นะครับ คลิกเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับ พิมพ์เข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ โอ จี แอล อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ ดอท คอม ก็ได้นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จกดปุ่ม Enter ครับ ในกรณีนี้นะครับ แสดงว่ามีการลงชื่อเข้าระบบค้างไว้นะครับ นักเรียนต้องทำการลงชื่อออกก่อนนะครับ คลิก และคลิก Sign out หรือออกจากระบบนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็คลิกลงชื่อเข้าใช้ระบบหรือเข้าสู่ระบบนะครับ นักเรียนลองพิจารณาดูอีเมลที่อยู่ตรงหน้าของนักเรียนนะครับ ถ้าไม่มีอีเมลที่นักเรียนต้องการลงชื่อเข้าใช้ให้นักเรียนคลิกที่เพิ่มบัญชีนะครับ ใส่อีเมลของนักเรียนเข้าไปนะครับ คลิกที่ถัดไป สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าหากอีเมลของนักเรียนถูกต้อง นักเรียนก็จะสามารถ ไปสู่ขั้นตอนการใส่รหัสผ่านได้นะครับ แต่ถ้า อีเมลไม่ถูกต้องนะครับ นักเรียนให้ไปตรวจสอบนะครับ ว่านักเรียนพิมพ์ตัวอักษรตัวใดผิดหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นใส่รหัสผ่านใหม่ที่นักเรียนตั้งไว้เข้าไปนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนก็จะสามารถ เข้าสู่ระบบได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ